เต้านมเนี่ยมันอยู่ไปได้ถึง 10 ปี ตามสถิตินะ จะเสียชีวิตตอน 10 ปีประมาณเนี้ย เกินไม่เกินนั้น แต่ว่ามันจะทรมานขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเริ่มรักษาแล้วก็ โชคดีก็หายบ้าง แต่หายแป๊บเดียว แต่ส่วนใหญ่ก็คือไม่ค่อยประสบผลสำเร็จ ยิ่งวิธีการปัจจุบันก็คือเคมีบำบัดฉายแสง มันหายชั่วคราว มันจะกลับมาเป็นใหม่ ส่วนใหญ่เลยจะกลับมาเป็นใหม่ มาเป็นรอบสองนี่รักษายากมาก